ฮ่าฮ่าฮ่าสี่จักรพรรดิโอมไอ้โง่ เป็นสี่จักรพรรดิยังไม่รู้เหรอ ฮะ ฉันเป็นไอ้นี่ ฉันก็เป็น พวกสี่จักรพรรดิเหมือนแกนั่นแหละสี่จักรพรรดิโอม ฮะ ไอ้โง่ เออนี่ อ้าวสวัสดีเพื่อนเธอขึ้นมาทำอะไรวันนี้เหรอ เออ ก็เรื่องมันเยอะน่ะ ทีนี้ทำไมเธอหน้าเป็นเปลี่ยนเนี่ยอะ ใครแต่งให้เธอเหรอ อ๋อ เรื่องมันยาวน่ะ <laughs> มีคนแต่งให้ฉันน่ะ ใครก็ไม่รู้ ช่างมันเถอะนะ เออ ตอนนี้ว่า ตอนนี้ฉันว่าเราควรจะต้องรีบลงไปนะก่อนที่สี่จักรพรรดิโอมจะมาน่ะ อ๋อ อ๋อเหรอ ใช่นั่นแหละ เออ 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 กิจิเอะก็เรารีบลงกันเถอะกิจิเอะ ใช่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 เราต้องรีบลงไปแล้วเลยนายเลยกิจิเอะอะไรวะ หันไปดูข้างหลัง เฮ้ย นี่แน่เออ <laughs> เจ้าไม่ต้องเดาหรอกนะ นายบอกว่าก่อนที่ฉันจะมาแต่ไม่เป็นไรหรอกฉันมาแล้วล่ะ <laughs> โอม นายฆ่าเพื่อนฉันอะไรนะ อ๋อนอน นอนฟ้านายว่าอะไรนะตะกี้นี้ เฮ้ยโอม เจ้าเป็นถึงสี่จักรพรรดิมารังแกเด็กได้ยังเอ้ยมารังแกผู้หญิงเหรือ และเพื่อนฉันซะด้วย ยัง เอ้ยเจอ ไม่เพื่อนฉันตายแล้ว เป็นยังไงบ้างครับผม นะ ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ